พ่วงครับ อ้าว คือเป็นสิ โอ้ ขึ้นต่อ
ขึ้นยังมันลงมาติ
เอาน่ะ
ตกใส่หัว
เอาน่ะ เอา
ตกใส่หัว
วีด อู้ ลงเขาก็บ่ได้ หาไม้เขี่ยมาเบิ่งก่อน ใส่ โอ้ โอ้ พ่อมันลงได้อยู่นี่ หาสองลงเอา
อย่าเหยียบเขา
บ่ได้เหยียบ <coughs> นี่ เวลามันลงมันบ่ปั่นเว้ย
หมดแฮงมันก็อันนี้นี่
อุ้ย มันมีเสียงนำนี่ มันบ่ได้ถ่วงมันนี่เว้ย ปุ๊ ใส่สาก
โอ้ย มันจ่อไกลอันนั้นโพด นี่เขาจ่อ เออ มาสิแม่ จ่อใกล้ๆ จ่อห่างแฮงโพด
เอ้า พ่อเคยเฮ็ด พ่อเป็นช่างแต่ไร คือจังว่า
วัดรอบนี่รัศมีบ้างมันมานี่ นี่
โอ้เด้อ
จากศูนย์กลางมันนี่ แล้วก็เฉียง 4 เฉียง 5 องศา
เนาะ ชีวิตวิศวกะเนาะ เก็บ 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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม